อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกัน
เบิดกองมาหยังปับปับละติ
อืมยำปับปับรถเปิดกองมามามา
หิวข้าว
เอฟ ซี
หิวข้าวว่าติ
อืมทุกคู่ทุกคนมากินน้ำ
ผักบัวมีผักหยังมีบ่มาใส่เนาะนี่โอ้ย
ป่านดวงตาน้ำยาย บ่
หัวผักก็มี สบายดีสบายดีพี่น้อง มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินกับอันปิ้งปลารสแห้ง ตากไว้แต่ยามมันนั่นพุ่นละ กับสมผัก
อืมฝนตกแต่พ่อแม่พี่น้อง
ข้าวก็ฮ้อนๆกินแต่ฮ้อนๆตูน
ปลารถแล้ว
ปลารสแล้ว มาพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บ
ว่ามะเขือ
ๆสมผักขันมือนั้นโอ้เต็มซ้ำเลยเต็มอันนั้นเลย เต็มกระป๋อเลย จุบเดียวมันตุ
กินอยู่บ้านเฮานี่โอ้ยคักอะ
ฝนตกแห้งๆมื้อนี้พี่น้อง
แดดร้อนๆนี่โอ้ยกินเนี่ยคัก
เอ้ยฮ้อน เนียนมะเขือก็บอกผักของบัวมาใส่ มันปรากฏแห้ง
อ้าฝนตกแห้งขนาดเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำไหลดินไหลดอน
เขาขอจะได้ไปใช้เดี๋ยวนอกมันอะมืออื่นน่ะ ออกนอนยาวเลยฮะ ใช้ออกจากน้ำมาออกนอ ที่ลกเอาตัวนี้ไปลำพื้นแล้วก็ซื้อบ้านอีกเลยเนาะ เขากินเขาอ่อนมันเป็นยังเนาะ
ว่าแล้วมันด่าเลย
ได้ยัง เดือนหก
สมพักโน้ยคักพ่อแม่พี่น้อง ตกบุลมกับใครอยู่
มันลมพัดมากก็ไม่ใช่ดีเรื่อง
มันจะเลื่อนยังบ่ทันอ่ะ ยังบ่ทันแหลมไม้ตอก น้ำมันลม
ปลาโดดเร็ว คนเด่นเนาะ
อืม
เอือเอือ ลูกสาวบ่ทันโทรมาท่านเลิกงาน
ห้าโมงกว่าแล้วเป็นเลย ห้าโมงครึ่งบ่
เลิกงานแล้ว
พอพักบอกมากินก็
ให้กินเถอะกินเถอะ ปลาก็มีแต่ตากไว้บ่กินจักเทื่อ เต็มตู้ นะ อันอยู่บ้านเฮาคือว่า แซ่บเนาะ อยู่นี่มันบ่มีของอยู่ของกินพี่น้อง บ่อยากก็ไปหาซื้อมากิน ทำงานหาเงินซื้อกิน
เออของปลูกมาจะมันมันคักเนาะ อืมฝนตกใส่ใหญ่ไว้
ตกหลายแล้วบ่ดีนะ ดังคน
เจ็ดสิบเอ็ดบ่ได้เหมือน
แปดสิบแปดสิบแปดสิบสี่
ฮ้อนมีผล
แปดสิบสี่
เนาะเรื่องทีวี
เบิ่งก็เปิดเบิ่งแต่ต้นนั้นแปดสิบสี่
ฝนตกมันก็เย็นลดลงเลย ข้าวตกมัน
จบอ่ะ
พอ
หอนบ่อยบ่พี่น้องเอ้ยสองวันแต่เมื่อวานนี้คืนนี่เปิดแอร์เบิดคืนแจ็คแจ็คโมงส่วนลูกของบิดหมอน
สองโมง
สิบสองโมง อันนี้นอนนะบ่ฮู้บ่ฮู้เมื่อนะ มันตื่นตั้งแต่สองโมงเหมือนนะ
ตื่นหนึ่งโมง
นอนบ่หลับ
อืม
บ่จะมีน
ตื่นนอนบ่หลับทำไมพี่น้อง ส้มปลาก็ยัง ปลาส้มซื้อมา
อืมอืมกินนี่ก่อน ชื่อเขากินแซ่บก็ได้แซ่บ
ตื่นนอนน่ะคิดไปทั่วทิศทั่วแดน บ่ได้คิดมันหาคิด
คิดอีสัง ไปนอนแต่หัวแดงโอ้ย
อืม
เกือบกูเอาบักพริกเข้าปาก
อืม
เผ็ดตายเลย พริกกินโน คนนอนที่ดึกๆกันย้อนว่าคอยอัน มีนอนแต่หัวแดงตื่นเช้า
อืมบ่ทันได้นั่นเนาะ ลืมด้วย
โอ้ยพอแล้ว
อืม
กินกระบาวใช่แล้วล่ะ
เจ้าอืม
ดื่มเรื่อยๆเพิ่นน่ะ เพิ่นบ่
เรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นบ่อยากดี รู้สึกว่าดีได้บัดเดี๋ยวนี้นะ เพิ่นมาซักยา
เบิกสักก่อน ล้างมือก่อน
เพราะว่าน้ำเลือดเพิ่นบ่ขึ้นน่ะ เบาหวานเพิ่นไข้ได้เดี๋ยวนี้ เลือดก็ปกติดีจ้ะ
ชีวิตคนเฮาโอ้ย ลำบากลำบน อืม เอาอะไรก่อน
<laughs> มาไปดงเสือคือเฮา ไปการบ่ได้เสือไป
มากล้วยครับ กินแต่กล้วยไปการนะ
มื้อมันสิได้ซื้ออีกว่ะ
อืมเคยซื้อยัง
ซื้อบ่เอาหลายดอก
ยังสองมือ
ฮะ
ยังสองมือ
ใช้ในมือสองมื้อ
ยังสองมือวะ
เอานี่เด้สองมื้อ
มือสามมือ มือตัวนี้แหละ
ก็ยังมื้อหนึ่งวันศุกร์ขึ้นแต่ว่า ไม่กินมื้ออื่นวันพฤหัส
อืมยังมือหนึ่ง
จักสิได้จักชั่วโมง
เข้ามากินข้าวกับมะกล้วยนะ <laughs>
ปลากดแห้ง
บ่แซ่บเนาะ มันก็ดนเนาะ
แซ่บอยู่ สองปีจ้ะ
นึกว่าปลารสธรรมชาติ มันปลารสเขาเรียก
แต่เขาบ่ฮู้ดอก
น้ำกินบ่ค่อยหลายเลยพ่อแม่พี่น้องเด้อเนี่ย แต่ก่อนปลาตัวมือหนึ่งนี่ ห้าตุกยังว่าน้อย
ปลากดอันนี้นะ อยู่บ้านก็ว่าแซ่บนะ อยู่นี่มันกินหลายแล้วมันสิแซ่บจังไดล่ะ
อืม
มันปลาแห้ง ปลากดแห้ง มันว่าปลากดปลาดด ตัวว่าไง มันบ่ได้ย่างไฟ มันตากแดดมันเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วท่านเนาะ
อืม
มันย่างไฟมันเห็นโอเคอยู่ มันจะหอมไฟ คันอยู่นอกคือเฮือนเขาหั่นโอ้ย จะแม่นเขาจะได้ปลาแห้งคักๆ
อืม
พื้นกระบุด เนาะ
คือ
ชื่อ
บ่ยาก
ชื่อเฮือนมันไปหาหาชอกชื่อน้องๆน้อยหนึ่งเขา หาชื่อเฮือนน้องๆมันจะได้มีเฮ็ดกิน มีเฮ็ดกินมีอัน ไข่ไก่ไข่หยัง ดีๆกินเนี่ยนะ เขาจะได้นะเพื่อนเขานะ มันก็บ่แม่นนอกแท้
โอ้ยกินอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย
มันเขาก็บ่เป็นนอกแท้มันก็ยัง
รั่วมะเขือ
ไก่ดงหมอ
กินกับส้มผักพ่อแม่พี่น้อง
คือกันอยู่ดาก็ดาก็บ่ไกล มันก็โอเคเนี่ยเฮ็ดหยังกะแต่ว่าเราไปซื้ออยู่กลางฟาร์ม นะ
อยู่เป็นเลี้ยงไก่ ซื้อไก่หลายๆไปเลี้ยง
บ่เฮามาเฮามามันปานมาเอง เฮาอยากกินเห็ด
ต้องซื้อบนมีป่าไม้ดงไม้ ดงนาป่าลึก เป็นเห็ดเป็นหยังมันออก
เขาไปเลี้ยงหมาได้ล่ะ
ก็พอได้กินได้พ่อแม่พี่น้องเลย
เห็ดราคาแพงอีก จะไปขายตลาด
ยามเห็ดออกก็เก็บเห็ดไปขาย เลี้ยงไก่พร้อม เนาะ
กิโลกิโลหนึ่ง ห้าสิบดอลลาร์นะ ได้หนึ่งกิโล
โอ้ยสิไปได้ห้าสิบดอล บล็อกหนึ่งเขาขายกันเศร้าปลายดอลละ
พาวหนึ่งนะ พาวหนึ่งเจ้าหาดอลลาร์
อืม
เอ้าสองพาวมันกิโลหนึ่งคุณเฒ่าเอ้ยว่านั่นไหนล่ะ
เศร้าปลายดอลเศร้าสามสิบบล็อกหนึ่งเขาขาย เห็นบ่เฮาจะซื้อมาแกงโอ้ยแพงแท้เพราะว่า เห็ดมันจะคือเห็ดมุงทรงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องแต่อยู่บ้านเฮามีได้หากบ่มีไปกินว่าเห็ดผีเบื่อเนาะ
บ่แม่นอันนั้นมันเปื่อยเฒ่า
หึ
อันนี้บ่เปื่อยอันนั้นมันเปื่อยได้ในป่าเฮานะ
อืม เคยเคยเห็นอยู่อยู่บ้านเฮามันออกตามกอไผ่มันหยังนะ
อันนี้
ตามกระทามมา
บ่มันต่างกัน เฮ็ดอันนี้มันบ่ได้แม่นอันนั้นดอก มันขายคือแต่มันบ่แม่นเฮ็ดอันนั้นมันอยาก ตอกนำเวลานั้นมันอยากเน่าไว้
ไม่ว่าแปลว่ามาฮอดสิบห้านาทีเลย <laughs> อ่ะกินนอกจอที่
กินปลาแห้งไปได้กินอย่างน้อยหนึ่งพี่น้องเลย
กินปลาแห้งปลากดปลารส
กินปลากดอันนี้นะ บีปลากดอันนี้เอาหนังมันออกจะกินสีมัน
ไปติ๊กเส้นหน้าแล้วบ่ต้องเอาหนังมันลอกหนังมันออก
โอ้ ย
ลอกหนังมันออกกระตากแดด
ไปไปลอง เนี่ยสีมันก็แช่
ก็อบก็ใส่ไมโครเวฟได้กินเบิดได้พ่อแม่พี่น้องมันกรอบเลย ปลากดเนาะปลากดปลารส
ปลากดอันนี้
อืม ยังหลายถุงอยู่ ตึกมาแล้วก็สวะตากแดดเมียนมันแห้งก็เอาเข้าตู้แข็งเมียนโดนๆก็มากินเทื่อหนึ่ง คือร่วมเขือโดนๆก็มาลวกกินเทื่อหนึ่ง
แล้วผมเอาไว้ดิบ
เออ
เอาไว้ดิบมันก็ดี
มักไส้ต้องเอาไว้ดิบเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องลวกบ่ต้องหยัง บัดเอามานึ่งเอามาเอามานึ่งกิน กรอบคือเก่าเนาะแซ่บเนาะ กินเฮาลวกเมียนแล้วยากๆพ่อแม่พี่น้อง
บอกปลาโลดตัวน้อยตัวใหญ่ฉันนะจ๊ะวะ
อืม <laughs>
มาเปลี่ยนตัวนี้
นี่เด้ตัวน้อยนี่เด้
ตัวใหญ่กินชิ้นเลย
หักปานหักไม้
ชิ้นมา บ่กินนะอ่ะอิ่มละ อยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเอามาอ่ะ ปิด โชคมานดำรวยพี่น้อง ผลกระตกนอนพังพ้นวันนี้
มันก็ตก
อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ประเทศอยู่ประเทศไทยประเทศลาวพุ่นละบ้านเฮากัน คิดฮอดเด้อพี่น้องเด้อเมืองไทยก็อยู่มาสิบปีพุ่นได้น่ะ โชคมานดำด้วย